น้ำใจที่ท่าน
งานนั้นงานวันนี้ครับ
มีต่อครอบครัวกาญจนบัตรมาตลอดครับกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
เขามาได้แค่ผู้ที่มี บัตรเชิญนะครับผม เนี่ย
รวมถึงพี่ๆโต๊ะจีนนี้ทานอาหารกันไป สี่โมงสี่สิบนาทีครับ ชอบใจวันนี้อากาศดีจริงๆ
ครับ
ครับเย็นสบายไม่ร้อนนะครับ
อืม
บางคนมีบุญ
อยู่ข้างนี่สามารถเข้าเป็นโรงทานได้ไหมครับ
มีบุญมีวาสนา ไว้งานนี้โดยเฉพาะเลย
เออ
เป็นพื้นที่ที่ท่านตั้งใจนะครับว่าเอาไว้สำหรับจัดงานเนี้ยวันที่ยี่สิบสี่
ว่าเป็นนอกอยู่หันได้ไหม อยู่ข้างๆนี่เขา กินได้หมดครับเป็นโรงทานหมดเลยครับ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่เรา
นี่
นัดหมายกันได้มา
ไอไอไอ
ให้กำลังใจกับครอบครัวหัวเย็นจันทร์
ไปกินร้านพุ่นปะ เอาเส้นเส้นเล็กก็ได้เออเส้นหมี่หมี่ขาวครับ
บายพาสชลบุรีน้องแจนครับลูกสาวคนเก่งของท่านประธานวงธร
ครับผม
สสุธาทิพย์กาญจนบัตร
เออผมเอานี่ก็ได้ครับ
น้องแจนนี่ก็เป็น ตัวแทนของศูนย์นะครับวันนี้นำรถยนต์อีซูซุมาได้เลยโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ใครจองรถเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับไว้ที่สาขาใหญ่ยังไม่ได้เลยนะรับเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่า
เนี่ย อืมพี่น้อง
สามพัน บาททันที และยังมีส่วนลดพิเศษให้อีกพร้อมของแถมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของ ลูกสาวท่านประธาน
เออแม่ครัวแม่
องค์กรการจนบัตรสสุธาทิพย์กาญจนบัตรน้องแจน
อยู่กับครัวยังสิหายางได้กินอีกทีเดียวดิ
เอามาเผยแพร่ครับใครที่สนใจนะครับสนใจก็ไปดูไปชมกัน
นี่เป็นงานเจ้าภาพเลยครับเพิ่นจัดภายในงานเจ้าของครับบ่ได้ให้คนนอกเข้ามาเด้อครับผม
คนค้าขาย
อยู่ชลบุรีครับอยู่อั่น
ท่านวงจรคนค้าขายให้ลูกสาวมาเอามาโชว์เอารถมาโชว์กันหน่อย
ตำบลท่ามีครับผมจำบ่ผิด บ้านเกาะโพหยังนี่
งานนี้ได้ทั้งสองคันก็พอแล้วนะน้องแจนเนาะ
ขึ้น
ครับจำเป็นต้องเรียนย้ำบ่อยๆในเรื่องของหน่วยงานต่างๆนะครับที่มา
ครับ
สำหรับท่านที่
เจ้าภาพสุดยอดแฮงครับอยู่ว่า
มา กับหน่วยงานอย่างเช่น
ผมมีจั่งซี้คือสิคักอยู่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อบต.เทศบาล หรือศาลเจ้าอย่างนี้นะครับเราจะมีป้ายนะครับสองแถวนี้นะครับเนี่ยทาง
เออ
พี่สมยศเนี่ยสมยศเสียสมยศแซ่จู
โต๊ะจีนหลายแฮงครับ นะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เด้อครับคืนนี้
ดูแลต้อนรับท่าน
เล่นหกโมงเลิก
แต่งตัวเปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อยเปลี่ยนชุดแล้ว
เล่นหกโมงครับเลิกประมาณตีสองตีสองนิดๆครับตีสองตีสามแหละผมคิดว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณคณะกรรมการศาลเจ้าเจียวที่กงใหญ่ท่านวงธรกลัวท่านจะเหนื่อยนะครับมาช่วยดูแลส่งทีมงานกองช่างมาช่วยดูแล เราช่วยกันดูแล เพื่อที่เราจะช่วยแบ่งเบาภาระท่าน วงธรกาญจนบัตรได้บ้างบางส่วนนะครับเพราะท่านเองก็ช่วยสังคมไปเยอะช่วยเหลือท้องถิ่นช่วยงาน ขอบคุณทีมงานสภ.เกาะจันทร์เราด้วยนะครับโดยการนำของท่านผู้กำกับ
อืม
ครับมาแล้วเจ้าหน้าที่จราจร ดูแลอำนวยความสะดวกอาสากู้ภัยมาแล้วตั้งแต่บ่ายสามโมง
อยู่นำเต็นท์นี่คือเราสามารถกินได้หมดซุอย่างเลยครับผม
<laughs> มาด้วยใจจริงๆทำงานกันด้วยหัวจิตหัวใจก็ดังได้กราบเรียนนะครับท่านวงธรกาญจนบัตรท่านทำงานให้กับสังคม ส่วนรวม ไว้เยอะนะครับไว้มากท่านเคยเป็นเป็นมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าต่างๆก็จะเดินทางกันมา
โต๊ะจีนนี่บ่ต่ำกว่าร้อยครับ ผมว่าบักหลายแล้วล่ะโต๊ะจีนนี่
รวมถึงหน่วยงานราชการนะครับหน่วยงานราชการ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยไว้ด้วยครับผม พี่น้องแล้วผมขอปิดไลฟ์ก่อนเด้อครับผมย่างหาแนวกินก่อนผมหิวข้าวแล้วคือกัน
ทราบข่าวเบื้องต้นจากทีมงานว่าวันนี้หากท่าน
เดี๋ยวผมสิถามน้ามันครับว่ามื้อนี้สิสิได้ไลฟ์สดบ่คันไลฟ์สดเดี๋ยวผมสิมาไลฟ์ให้เบิ่งเด้อครับ
นายก วิทยาคุณปลื้ม ท่านมาร่วมงานท่านกันก็จะมาร่วม